สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าบลูพาพวกเรามาให้รู้จักเมืองซันเทนค่ะ ซันเทนนี้เป็นภาษาลาตินนะคะ ย้อนหลังกลับไปประมาณ สองพัน ปีที่ผ่านมา อาณาจักรโรมันได้มาตั้งค่ายทหารอยู่เมืองนี้ค่ะ ห่างจากใจกลางเมืองไปทางทิศเหนือไม่ไกลค่ะ แต่ทว่าวันนี้มาม่าบลูจะไม่พาไปชมอุทยานประวัติศาสตร์โรมันนะคะ แต่จะพาพวกเราเข้ามาชมเมืองซันเทนกันค่ะที่เมืองซันเทนนี้นะคะ ได้ขุดพบหลุมฝังศพยุคหินและเครื่องมือในยุคหิน รวมถึงผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาด้วยนะคะ จึงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า ซันเทนนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ตั้งแต่ยุคหินเลยค่ะในหลักฐานของโคโรนได้กล่าวถึงซันเทนตั้งแต่ศตวรรษที่สี่เลยนะคะ ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ห้า คือปีคริสตศักราช ห้าร้อยเก้าสิบ อาร์บิชอปแห่งโคโรน ต้องการที่จะสร้างโบสถ์เพื่อเป็นเกียรติแก่นักบุญมัลโลซุสนะคะ แต่ทว่ายังไม่ได้สร้างค่ะ ต่อมาในช่วงหลังของศตวรรษที่แปด อารามก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่นักบุญวิกโตร์ค่ะหลังจากก่อสร้างอารามแล้วนะคะ ใจกลางเมืองซันเทนก็เริ่มมีการพัฒนา มีพ่อค้าทั้งปลีกและส่งมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ค่ะ รวมถึงประชาชนและช่างฝีมือต่างๆ ก็ทยอยกันมาตั้งรกราก สร้างบ้านเรือนถาวรอยู่ที่ซันเทนนี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือมหาวิหารซันเทน หรือเซนต์วิกเตอร์ค่ะ อดีตเคยเป็นวิทยาลัยเซนต์วิกเตอร์ มหาวิหารแห่งนี้ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่นักบุญวิกเตอร์ ผู้พลีชีพ กล่าวกันว่าท่านถูกประหารในศตวรรษที่สี่ในตำนานได้กล่าวเกี่ยวกับนักบุญวิกเตอร์ และมีความเกี่ยวข้องกับจักรพรรดินีเฮเลนาแห่งคอนสแตนติโนเปิล ซึ่งมาม่าบลูไม่รู้รายละเอียดและความจริงที่เกิดขึ้นในอดีต มาม่าบลูขออนุญาตไม่พูดเกี่ยวกับประวัติในเรื่องนี้นะคะ ขอให้พวกเราชมภาพและความงดงามในโบสถ์ รวมถึงสถาปัตยกรรมโบราณกันนะคะ ภายในมหาวิหารนี้มีของโบราณมากมายค่ะ อย่างเช่นแท่นบูชาที่สร้างขึ้นในคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรมเปอร์เซียที่มีภาพงดงามตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก รูปปั้นหิน ยี่สิบแปด ชิ้นที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย ภาพของนักบุญวิกเตอร์ และภาพของจักรพรรดินีเฮเลนาที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า สิบหก ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่างๆมากมายทางประวัติศาสตร์ และเป็นของล้ำค่าณปัจจุบันค่ะ วิหารวิกเตอร์และเมืองซันเทนนี้นะคะ ทั้งนักเรียนนักศึกษาจะมาทัศนศึกษาณเมืองซันเทนนี้เป็นจำนวนมากค่ะ ตอนนี้มาม่าบลูพาเดินลงมาชั้นใต้ดิน เพื่อมาดูฐานรากในการก่อสร้างเซนต์วิกเตอร์หรือมหาวิหารวิกเตอร์แห่งนี้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้มาม่าบลูพามาชมโถงทางเชื่อมของอดีตวิทยาลัยเซนต์วิกเตอร์ค่ะ มีรูปปั้นและแผ่นอักษรจารึกโบราณมากมายให้เราได้ชมกันค่ะ คลิปนี้เราได้มาชมบ้านเมืองของเยอรมันเพิ่มอีกหนึ่งเมืองคือเมืองซันเทน และได้มาชมสถาปัตยกรรมโบราณของอาราม และบ้านเรือนที่สวยงามของซันเทนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อยากให้ชมภาพกันต่อนะคะ แต่มาม่าบลูต้องขอลาไปก่อนณตรงนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ